สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับ สวัสดีครับ อยู่กับฟาร์มเจริญทรัพย์นะครับ วันนี้ วันที่ สิบเก้า พฤษภาคมนะครับ อ่า วันนี้อยู่กับปูนถุงนะครับ งานปูนปูนทั้งนั้นครับ เพิ่งลงได้ไม่กี่วันครับจะหมดอีกแล้วครับ อ่า ขายดิบขายดีจริงๆครับช่วงนี้ ตอนนี้ผมยกเลิกบัตรรูดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เพราะว่ามันมีวุ่นเอ่อ รู้สึกว่าจะมีปัญหาเยอะครับวุ่นวาย ที่แรกว่าจะสมัครใหม่ก็เลยไม่สมัครแล้วครับ ก็ขายแบบเงินสดธรรมดาสบายใจนะครับนี่ ก็ขายดีเหมือนเดิมนะครับ แต่เกี่ยวกับพวก อของชำพวกเครื่องครัวพวกอะไรข้างในครับ สินค้าทั่วไปก็จะออกช้ากว่าแต่ก่อนนะครับ แต่ก่อนบัตรรูดมันจะออกเร็วหน่อย เพราะว่าบัตรรูดเขามารูดของ แต่ทุกวันนี้ผมยกเลิกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ไม่มีแวตไม่มีภาษีเพิ่มนะครับ ก็ขายปกติจ่ายภาษีธรรมดาครับ อ่า ภาษีธรรมดา ก็ไม่ต้องเป็นบัตรรูดนะครับ ไม่ต้องเข้าระบบนะครับ ขายแบบสบายใจครับ ตอนนี้ขายดิบขายดีอยู่เหมือนเดิมนะครับ ช่วงนี้มันหน้าฝนแล้วครับ ก็ยังไปได้นะครับ อาทิตย์ละสองพ่วงเหมือนเดิมนะครับนี่สำหรับปูนนะครับ ที พี ไอ เขียว ที พี ไอ แดง แล้วก็ปูนฉาบ ปูนก่อนะครับ ก็วันนี้ก็จะพามาดูปูนแตกนะครับ ว่ารถพ่วงลงแตกประมาณ ห้าหก ลูก เขาก็มีถุงปูนมาให้นะครับ นี่ครับ นี่คือถุงปูนมาให้ครับจากโรงงาน ทีแรกผมก็ไม่เข้าใจว่า เอ๊ะ เขาเอามาให้ทำไมนะครับ พอถามพนักงานบอกว่า อ๋อ มาไว้ใส่ปูนนะครับนี่ เอาไว้กรอกปูนเวลาแตกร้าว <coughs> เพราะว่าบาง เพราะว่าพนักงานอาจจะลงผิดจังหวะ ก็ต้องมีบ้างครับ มีอยู่แล้วแล้วทุกทุกครั้งนะครับ ที่ปูนต้องมีแตก ไม่สามลูกก็สี่ลูก แล้วแต่บางครั้งก็สองลูก อ่า เป็นอย่างต่ำนะครับ แต่ไม่เกินห้าลูกนะครับ แต่ละรอบถ้าเกินห้าลูกคือไม่ผ่านนะครับ การลงปูนนะครับ นี่ครับ มีถุงแดงกับถุงเขียวก็คือ ที พี ไอ แดงกับ ที พี ไอ เขียว นี่ก็ ที พี ไอ เขียวจะแตกเยอะนะครับ ที พี ไอ แดงยังแตกแล้วครับ แต่เอาไปเทเสาแล้วครับ ส่วนหนึ่ง ก็กำลังจะกรอกนะครับนี่กรอกบ้างเป็นบางส่วน มันจะแตกช่วงเวลาเขาโยนกระแทกกับพื้นนะครับ มันก็แตกออก มันแตกง่ายครับ <coughs> ถ้าถ้าลงแรงก็แตกง่ายนะครับ แล้วก็ทำการกรอกนะครับ กรอกใส่ให้มันเดิมให้เต็มเหมือนเดิมนะครับ กรอกไปเรื่อยๆนะครับ ประมาณ สิบนาทีก็เสร็จนะครับ สังเกตว่าถุงปูน ทุกถุงจะมีลูกศรบอกนะครับนี่อยู่ตรงมุมซ้ายนะครับ ให้สังเกตลูกศรแล้วก็ทำให้แบบนี้ครับกลมๆอย่างนี้นะครับ กลมๆอย่างนี้แล้วก็เทเข้าไปครับกรอกเข้าไปอย่างนี้ครับ นะครับกรอกเข้าไปตรงนี้นะครับนี่นะครับ ทุกคน คลายข้อสงสัยนะครับใครที่ว่าเขาทำ ลูกศรมาทำไมนี่ครับลูกศรไว้กรอกนะครับ เพราะว่าปูนครับมาดูปูนที่ยังไม่แตกที่ไม่เคยแตกเห็นไหมครับจะมีลูกศรทุกทุกทุกตัว นะครับลูกศรนะครับนี่ จะมีลูกศรเลยนะนี่ลูกศรชี้บอกว่าให้กรอกอยู่ตรงนี้นะครับ เวลาปูนเต็มมันก็จะ ปิดของมันเองนะครับ เพราะว่าตรงนี้มันปูนมันรั่วมันเป็น ไว้กรอกปูนอยู่แล้วครับ ถ้าปูนเต็มมันก็ปิดของมันเองครับไม่มีออกอาจจะออกลมบ้างครับนิดหน่อยปกติ แต่ไม่มีรั่วครับไม่มีรั่วนะครับ นะครับ นี่เขาไว้สำหรับกรอกนะครับคล้ายๆเหมือนลังพับได้นะครับแต่ว่านี่เขาก็พับพับออกมา ทำมาให้เรากรอกนะครับ แต่บางคนก็อยากให้เป็นเทปกาวเวลาลอกแล้วก็ติดเลยง่ายๆ อันนี้มันแคบแต่ก็ทำมาอย่างนี้นะครับนี่ เขาทำมาดีก็ไม่ได้ครับเพราะว่าเขาขายดีเขาก็ทำแบบพอแต่ได้ ให้เราได้กรอกเล็กๆน้อยๆนะครับ ปกติเขาต้องให้พวกพนักงานยกลงกรอกนะครับแต่ ไม่รู้จะไป เราก็ไม่ได้ไปเจอจู้จี้จุกจิกนะครับ ให้พนักงานเรากรอกเองนะครับ ทุกวันนี้ก็ลงลูกละสองบาทแล้วครับบาทห้าสิบไม่เอานะครับนี่ เลยว่าวันหลังก็ เตรียมตัวนะครับเตรียมตัว อา อาจจะหมดงานได้ครับถ้าเล่นตัวการยกปูนก็ยก ให้ยกใกล้ๆมันก็ไม่ยากครับไม่ได้วิ่งไกลเดินไกล ก็เป็น อาชีพของเขานะครับเอ่อก่อนลูกละบาทเขายังลงกันนะครับอันนี้ ถ้าไม่ได้ลูกละสองบาทก็ไม่ไม่ยอมนะฮะ ก็เดี๋ยวอีกหน่อยก็ ต้องใช้โฟล์คลิฟต์แล้วครับ อาจจะเป็นการแลกพาเลทนะครับถ้าถ้าพนักงานพูดยากนะครับแล้วก็ทำแตกเยอะก็ไม่ผ่าน นะครับอนาคต ตอนนี้ผมยังแคบอยู่ครับมันไม่มีที่วางไม่มีที่เดิน ไม่มีที่ให้รถโฟล์คลิฟต์เข้าก็เลยต้อง อาศัยให้พนักงานยกจ้างเขาไปก่อน พวกหนึ่งก็เป็นพันครับพันสามถึงพันสี่นะครับพวกหนึ่งที่ผมจ้าง ถ้าใช้โฟล์คลิฟต์หมดน้ำมันไม่ถึงสองร้อยนะครับ ประหยัดกันได้เยอะแล้วก็ปูนไม่แตกนะครับโฟล์คลิฟต์เขาก็ลงเป็นพาเลท อ่าวางเรียงเลย นี่ครับ ถ้าแตกห้าลูกก็ ห้าร้อยแล้วครับ น่าจะคนยกลงก็ตีไปสองพันนะครับนี่ มันก็ไม่คุ้มนะครับเพราะว่าไหนจะ ปูนมันหนักมันมัน แข็งระบายด้วยต้องดูแล นี่นะครับคือประมาณนี้นะครับสำหรับใครที่ยังไม่รู้ว่าปูน ลงปูนไว้กรอกตรงไหนก็กรอกแค่ตรงลูกศรนะครับแล้วก็เทเข้าไป จนเต็มนะครับโอเค ง่ายๆนะครับสำหรับคลิปนี้ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็สอนวิธีการกรอกนี่ครับกรอกก็ มานี่ครับ สำหรับ เสียดายเนาะปูนแตกลูกค้าเขาไม่เอาเพราะว่ามันแตกแต่ว่าปูนมันเหมือนเดิมปูนมันยังใช้ได้นะครับปูนไม่ได้แข็งนะครับแค่ถุงมันแตกแต่เราอยากเปลี่ยนถุงประมาณนี้นะครับ อ่าไม่ใช่ว่าเราปูนเสียมันไม่เสียนะครับคือปูนเขาลงใหม่ๆแหละแต่ว่ามันแตกนะครับต้องอธิบายให้ลูกค้าเข้าใจ และในทุกคนเข้าใจนะครับว่า เราเอาปูนแตกมาขายไม่ใช่นะครับคือปูนมัน ถุงมันแตกเฉยๆนะครับแค่เราเปลี่ยนถุงประมาณนี้ครับปูนมันยังดีนะครับ อ่า ก็ ทำให้การ save เงินมากขึ้นกับ ประหยัดนะครับต้นทุนลดต้นทุนเพราะว่า แทนที่เราจะเอาปูนไปทิ้งแต่เรานำกลับมาใช้ใหม่เพราะว่าปูนมันไม่ได้เสียนะครับแค่เรามีถุงมาเปลี่ยนแค่นั้นเองนะครับ อ่า สำหรับใครที่ไม่เข้าใจว่าทำไมปูนแตกเยอะมันจะทำ จะทำยังไงนี่ครับเขามีถุงมาให้แล้วก็กรอกไปนะครับ มันไม่ได้ลำบากอะไรมากมายนะครับกรอกไปเลย โอเคนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ เพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับผมสวัสดีครับ